กินข้าวจ้ะทุกคน ฉันตักแต่คอเนี่ย เฮ้ย กระทะยังร้อนๆอย่างเงี้ยยังมาตอมเนาะ
จ้ะ
ไอ้ห่าเนี่ยแม่ง
อืม
โอเค ท่าทางที่เพชรละ
แซ่บ ยอดเลยนะเนี่ย
เอานิดนึงลูก มันได้3 นาที
จ้ะ
โอ้ย
แซ่บแล้วแบบนี้ เราก็จะไปกิน
เดี๋ยวตอนกินตอนมืดอีกทีหนึ่งเลยลูกเพราะว่าซ้อมดึกวันเนี้ย
ตักแบ่งมาให้ ไปตักให้น้อง
น้องอยากกินอะไรขอให้จะบอก
จ้ะ
เพราะว่าเราทำแล้วเราก็มีความสุข
จ้ะ
ให้น้องๆได้กินด้วยเราก็ สนองนิดตัวเองด้วย
จ้ะ
ชอบทำกับข้าว
อืม อืม
คอไก่
เนื้อไม่เอาหรอกแม่
น่องเอาไปให้น้องๆมากินเนี่ย มันชอบกินคอ
<laughs> อืม
คอ
คอไก่ รสชาติมันเป๊ะเลยนะคุณแม่วันนี้แบบ มันช่างแบบ
ทำก็ไม่อยากเชื่อนะ พอทำกับข้าวบ่อยๆเนาะถึงว่าพวก แม่ค้านี่ก็ทำกับข้าวเยอะนะ
จ้ะ
รสชาติเขานิ่งเนาะเขารู้รสมือเขาเลยเนาะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ไม่ต้องห่วงใดๆหั่นเสร็จกินเลยนี่ยังไงจ้าเขาปวด
นี่ ถ้าใส่ใบยี่หร่าไปแล้วมึงเอ้ย
เผ็ดร้อน พี่ลึกเขาชอบ พี่ลึกเขาต้องผัดใส่ใบยี่หร่าหอม
ไม่ฮายก็ชอบ
จ้ะ
แต่คุณแม่จะไม่ค่อยชอบกินยี่หร่าเท่าไหร่ชอบกินกะเพรา
เผ็ดร้อน
แต่มันจะเพิ่มเผ็ดร้อน
จ้ะ
มันจะมีความเป็นป่ามากขึ้น
กินแค่นี้
แต่นี่จะบ้านๆ
คุณแม่เขากินง่าย ได้ปุ๊บกินปั๊บ
ซับคอต้องซับ เมื่อกี้ชิ้นใหญ่ไปต้องเนื้อ
จ้ะ
ฉันกินกระดูกเลยนะคอมันนะจ๊ะ
สุดยอด
ฉันไม่มีมาคายทิ้งนะกระดูกคอนะ
จ้ะ แม่มาได้มาบ้าน
อะไร
ทำไมพี่มานั่งตรงพัดลม
เสียงมันดัง
โอ้ โอเคคุณแม่จ๋ากินให้อร่อยเด้อ เตรียมตักให้แล้วคุณตีให้พี่ไฮายให้พี่ตักละ
ตักแล้ว ให้โรเจอร์สองถุง
จ้ะ
แล้วเหลือก็ไว้กินกัน
จ้ะ